ตลอดช่วงระยะเวลากว่า 4 ปีของการเรียนสายข่าวโทรทัศน์ การลงภาคสนามหาข้อเท็จจริงในพื้นที่ของความขัดแย้ง เป็นความท้าทายใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นกับผม ข่าวต่างๆในข่าวมากมายที่เกิดขึ้นจากหลายข่าว อย่างข่าวการรวมตัวของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางพาราภาคใต้ เป็นอีกหนึ่งข่าว
เลไม่ได้
ที่ผมได้ลงไปปฏิบัติหน้าที่
อะไรบางนอเลยเรารักกัน เลไม่ได้พวกเขาในย่อยน้องกว้างน้องวายน้องเลยเอ็นปลายไม้น้องโยได้ดี โยได้เยี่ยงไม่ได้บางเงินนาแต่ทำไมน้องยากบางใต้เตียงไม่ได้เลยน้องบางนอนเตอเดนะ บางโยใต้เตียงเลยเอ็นปลายไม้น้องโยได้เยี่ยงแต่แกบางฟังเสียงน้องทุกเช้าเย็น ฟังเสียงน้องนี่ทุกเช้าเย็น
ตันยงเอ้ยตันยงยงไรเอ้ยแล้วยังกับไรนี่นะตาโอ้ตะไลโย
ผมเลือกที่จะเริ่มต้นทำข่าวเกี่ยวกับชาวสวนยางที่บริเวณสี่แยกควนหนองหง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นี่ผมได้รู้จักกับชยานินคงสงเป็นครั้งแรก ในฐานะของแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมชาวสวนยาง บริเวณอำเภอชะอวด เขาให้ความร่วมมือกับผมเป็นอย่างดีในการปฏิบัติหน้าที่ ด้วยเหตุผลที่ว่าผมเป็นเพียงนักศึกษาที่ทำให้ชยานินเกิดความหวังว่าผมจะนำเสนอข้อเท็จจริงของเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง จนกระทั่งเหตุการณ์ชุมนุมในครั้งนั้น ได้ยุติลงด้วยการที่ตัวแทน ยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขจากทางรัฐบาล และยอมสลายการชุมนุม
มันก็ได้แหละเพราะเรามันประชาชนธรรมดานะมือ10 นิ้วมาต่อสู้มากระบอกเสียงก็ไม่มีความเชื่อถือก็ไม่มี เราได้แค่นี้เราถือว่าเราทำเต็มความสามารถแล้ว เราสู้เต็มความสามารถแล้วก็ภูมิใจในการต่อสู้นะครับผมถือว่า อันนั้นไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเราลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างเท่านั้นเอง มันเป็นผลที่ได้มาจากการต่อสู้ ไม่ว่ามากหรือน้อยมันไม่สำคัญ มันสำคัญที่ ชัยชนะมันอยู่ที่ใจเรามากกว่า
หลังจากวันนั้นผ่านมากว่า 1 เดือนแล้ว ผมได้กลับมาที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเรียนรู้และเก็บเกี่ยววิถีชีวิตของชาวสวนยางพารา โดยติดต่อผ่านชยานินอีกครั้ง เพื่อขอให้เขาเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวและความรู้สึกในการดำเนินชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยาง เช้านี้เป็นกิจวัตรเหมือนเช่นเคยของชยานินที่ต้องตื่นมาฆ่าหมูก่อนแล่เนื้อเพื่อนำไปขายที่ตลาดในยามบ่ายเป็นรายได้เสริมนอกจากการขายขี้ยางที่ต้องใช้ระยะเวลาถึง6วันจึงจะสามารถเก็บและนำไปขายได้ ชยานินเล่าว่าชาวสวนยางส่วนใหญ่หากไม่ทำอาชีพเสริมก็จะมีเรื่องของภาระหนี้สินจึงต้องทนกับความเหนื่อยยากในช่วงนี้เพื่อไม่ให้ครอบครัวของตนเองต้องเป็นหนี้
เนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าความจำกัดของงานมันมีความจำกัดในเมื่อเกษตรกรไม่มีกำลังซื้อ มันจะกระทบกันหมดก็เหมือนบ้านเราแหละในเมื่อเราไม่มีสภาพคล่อง ธุรกิจขนาดใหญ่ก็ ต่อไปมันจะตามทัน ตอนนี้นึกสงสารพวกแม่ค้ารุ่นใหม่ๆอ่ะบางครั้งเขาเริ่มมีครอบครัว ก็เริ่ม จะมีกิจการจะลงทุนจะทำมาค้าขาย พวกนี้น่าสงสารเพราะว่าต้องมีเงินลงทุน พอลงทุนแล้ว ผลกำไรมันอยู่ไม่ได้ มันเลี้ยงตัวเองไม่ได้มันก็คือต้องเจ๊ง
ขณะที่ตลาดบริเวณสี่แยกควนหนองหงในช่วงนี้ผู้คนดูซบเซาส่งผลให้ชยานินขายเนื้อหมูในปีนี้ไม่ได้ผลกำไรดีอย่างในปีที่ผ่านมาเนื่องจากผู้คนมีกำลังซื้อที่ลดลงเป็นผลพวงจากราคายางพาราที่ตกต่ำเพราะประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพกรีดยางทำให้ต้องรัดเข็มขัดในการใช้จ่ายกันมากยิ่งขึ้น
อันนี้แหละ เกิดจาก แรงของ เกษตรกรไม่มีกำลังซื้อ ถ้ายังอยู่แบบนี้ปีหน้ายังอยู่แบบนี้ ปีนี้เป็นปีที่ คือสุดๆอ่ะสุดๆมันไม่มีปรากฏการณ์แบบนี้ กับเราขายปริมาณเท่านี้ นี่เป็นขายน้อยกว่าปริมาณปีก่อนอีกหนึ่งตัว
นายชยานินเล่าว่าเวลาของการกรีดยางนั้นจะเริ่มต้นในช่วงกลางดึกของทุกคืน ส่วนใหญ่จะเริ่มกรีดตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้า ขณะที่การกรีดยางจะต้องทำด้วยความปราณีตและตั้งใจ เพื่อไม่ให้หน้ายางได้รับความเสียหาย เพราะต้นยางนั้นมีแต่ให้ ตั้งแต่น้ำยางจนถึงลำต้น จึงต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ระวังทั้งโรคและอุบัติภัย
ความรู้สึกนะ ที่เราปลูกยางเราก็รักเราก็ถนอม เวลาตัด เหมือนเวลามันบาดมีดมันบาดแล้วก็มีตำหนิแบบนี้ ความรู้สึกของพี่นะพี่รู้สึกว่าใจหาย เรารู้สึกว่าเรารักมันเราไม่อยากให้มันต้องคือเจ็บอ่ะ มีความรู้สึกว่าถ้าเรารักยางยางก็ต้องรักเรา ก็รู้สึกว่า ก็ภูมิใจนะถ้าเราได้มันถ้าเรามีทุนเราก็ไม่น่าจะมาลงทุนกับสวนยางตอนนี้มันต้นทุนมันสูง กับ ค่าตอบแทนมันต่ำเพราะว่า ไร่หนึ่งตอนนี้ก็ ประมาณ 250,000 ถึง 300,000 วันละ ไร่ ประมาณไม่เกิน200ไม่เกินไร่เลยไม่เกินครับต่อวัน
ต่อไร่เหรอครับ
แล้วก็เดือนหนึ่งได้ประมาณ20วันแล้วก็ ปีหนึ่งเราได้100 กว่าวัน ก็มันไม่คุ้มอ่ะมันไม่คุ้มกับว่าเราต้องลงทุนเยอะ ถ้าพูดจริงๆแล้วต้นทุนมันเยอะจริงๆคือคำว่าสหกรณ์คำว่าร่วมมือ เราต้องร่วมมือกันในของ คนในสังคมคนในชุมชน แล้วก็ เราต้องนำเสนอในนามกลุ่ม ในการวิธี การแก้ไขปัญหามันต้องฟังประชาชน เพราะว่า ยางพารามันมีคุณภาพอยู่ในตัว ตอนนี้ ราคามันกลับมาสูสีกับยางสังเคราะห์ ซึ่งคุณภาพของยางธรรมชาติมันจะดีกว่า เป็น 20-30% ราคามันต้องมันไม่ใช่ราคาเท่ากันแบบนั้น มันราคาที่มันสวนทางกับความเป็นจริง คุณภาพมันไม่ได้ กลายมาเป็นมูลค่า คุณภาพต้องเป็นเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง แต่เราไม่ได้ยกย่องในความเป็นยางพาราไทย
ขณะที่ในวันนี้ชาวบ้านได้มีการจับกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทิศทางที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของชาวสวนยาง โดยมีนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ สส.จังหวัดพัทลุง รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปักใต้ มาเข้าร่วมเสวนาด้วย ทำให้ชาวบ้านดูมีความหวังกับทางออกของการแก้ไขปัญหามากยิ่งขึ้น โดยนายนิพิฏฐ์ได้พูดถึงการเรียกร้องของชาวสวนยางจากทางรัฐบาลว่าในตอนนี้ชาวสวนยางไม่ต้องการได้ราคายางพาราที่สูงขึ้น แต่ต้องการความเป็นธรรมและความรับผิดชอบจากรัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร
สินค้ายางพาราเนี่ยในนี้เขาเรียกว่าเป็นสินค้าที่มีการซื้อขายล่วงหน้า นะครับไม่ได้ขายรายวันกันนะครับเราจะขายยางพารา ให้กับจีนให้กับญี่ปุ่นในปีหน้ายังไงวันนี้ก็ต่อรองกันแล้วก็ทำสัญญาแล้วเป็นเรื่องของเกษตรล่วงหน้าสินค้าเกษตรล่วงหน้าทั้งสิ้นนะครับ สินค้าเกษตรทุกตัวนะครับบางครั้งมันก็ขึ้นมันก็ลงตามภาวะเศรษฐกิจโลกด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่ง ซึ่ง มันต้องมีซึ่งเราปฏิเสธความจริงไม่ได้ก็คือถ้า พี่น้องในภาคใต้ดำรงอาชีพ อยู่จากเรื่องยางพาราเนี่ยครับสินค้าเกษตรทุกตัวมันต้องมีการแทรกแซง แต่ว่าปัญหายางมันเป็นปัญหาการเมือง นะครับรัฐบาลนี้คิดเรื่องยางเป็นเรื่องการเมืองเสีย ไม่มีการแทรกแซงไม่เข้ามาดูแลราคายางเพราะ รัฐบาลคิดว่ายางพาราเนี่ยผู้ผลิตยางพาราส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เป็นฐานของรัฐบาล นะครับเมื่อไม่ได้เป็นฐานของรัฐบาลรัฐบาลก็คิดแบบผู้เผด็จการว่าถ้าคุณไม่ยอมผมคุณไม่ชอบผมคุณไม่เลือกพรรคผมเนี่ยผมไม่ช่วยคุณนะ ผมจะบีบจนคุณตายนั่นแหละนะครับแต่คุณไม่อยากตายคุณต้องมาอยู่ กับผม คุณต้องเลือกผมไม่งั้น คุณอยู่ไม่ได้วิธีการอย่างนี้ครับ เป็นวิธีการที่ผมเรียกว่า มันนำไปสู่วิกฤตทางการเมือง นะครับเดิมเนี่ยเราเรียกร้องราคายาง บอกรัฐบาลขอให้ยาง90 บาทเถอะ นะครับ110เถอะ120เถอะแต่มันไม่ได้เลยมันได้70กว่าหรือ60ปลายๆเนี่ย ท้ายที่สุดเรื่องยางเนี่ย วันนี้ การต่อสู้ของคนภาคใต้เรื่องยางวันนี้มันไม่ได้ต่อสู้เรื่องราคาแล้ว วันนี้คนไม่พูดถึงเรื่องราคายางกับรัฐบาลแล้ว ผมก็ลืมมาแล้วยางวันนี้ราคาเท่าไหร่แล้วผมไม่รู้แล้ว เมื่อก่อนพอยางลงในคนโวยวายหมาผู้แทนว่าวันนี้คนไม่พูดถึงเรื่องยางเลย ถามว่าคนเดือดร้อนไหมเดือดร้อน คนยังเดือดร้อนเลยทำไมคนไม่พูดเพราะการต่อสู้เรื่องยางพาราเนี่ย วันนี้มันกลายเป็นเรื่องการต่อสู้กับความอยุติธรรมแล้ว เพราะคนก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่รัฐบาลปฏิบัติคนภาคใต้นั้นนั่นคือความอยุติธรรมคนจึงสู้ ต่อให้ราคายาง110 บาทวันนี้คนภาคใต้ก็ยังสู้อยู่ครับ ต่อให้ยางขึ้นมา120วันนี้คนภาคใต้ยังสู้อยู่เพราะก็ไม่ได้สู้เรื่องราคาแล้วการต่อสู้มันเลยเรื่องยางเรื่องราคาสินค้าแล้วมันเป็นการต่อสู้เพื่อความอยุติเป็นการต่อสู้กับความอยุติธรรม นะครับและประวัติศาสตร์โลกเนี่ย มนุษย์เนี่ย ยอมตายเพื่อความยุติธรรมนะ ถ้าเกิดมีความอยุติธรรมเมื่อไหร่มนุษย์ยอมแลกเลือดยอมแลกเนื้อยอมแม้กระทั่งแลกชีวิตเพื่อได้มาซึ่งความยุติธรรม
ยางพาราเสมือนสายน้ำที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของคนใต้ คือความหวังของอนาคตลูกหลานและครอบครัว ท่ามกลางความหวังของเกษตรกรชาวสวนยางพารา ที่ได้แต่หวังว่าจะเห็นแนวทางของการแก้ไขปัญหานี้ให้ดีขึ้น ด้วยการอาศัยความเข้าใจในปัญหาอย่างจริงใจ ที่จะมองว่าเกษตรกรอย่างพวกเขา เป็นมนุษย์ปุถุชนอย่างเท่าเทียม
ในการเอาคนที่ไม่ผิด เข้าคุก วินาทีแรกที่เข้าไปในเรือนจำ ความรู้สึกเหมือนจะบ้า เราทำอะไร เราทำอะไรผิดทำไมชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้ ขนาดเราทำความดี โอกาสในการทำความดีของเรายังไม่มีเรารู้สึกว่า เวทนาตัวเอง มันเขาเรียกว่าอาการคนใกล้บ้า ก็นั่งทบทวนแต่นี่ดีใจว่านี่เรามีธรรมะ ทำให้เรามีสมาธิ พอเรามีสมาธินี่ มันจริงๆอ่ะมันมีปัญญาเราพลิกวิกฤต เราพลิกวิกฤตในอยู่การอยู่ในเรือนจำ กลายเป็นเราไปได้ความรู้ เป็นการได้ความรู้ที่อย่างน้อย ลืมไม่ลงจริงๆในการได้อ่านพระนิพนธ์ของในหลวง ขนลุกเลยวันนั้นอ่านยังไม่เคยอ่านเลยนะเนี่ยอายุ30กว่าแล้ว จะ40แล้วพระนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก รู้สึกว่าขนลุกรู้สึกว่า ผู้นี่แหละคือพระเจ้าอยู่หัว ผู้ซึ่งดูแลเกษตรกร